สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณ Kru Por นะคะสำหรับคลิปนี้พบกับคำพื้นฐานคำที่ เจ็ดร้อยเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ไปดูกันเลย คำแรกค่ะ เล็กน้อย ลอเอะเละเละกอเล็กนออนอนอยน้อยน้อยไม้โทน้อย เล็กน้อย เล็กน้อย หมายถึงมีนิดๆหน่อยๆ มีไม่มาก อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เขาผสมน้ำลงไปในถ้วยเล็กน้อย หรืออาจจะเป็นในภาพนี้ค่ะ มีขนมอยู่ในจานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เล็บเท้า ลอเอะเละเละบอเล็บ ทอเอาเทาเทาไม่โทเท้า เล็บเท้า เล็บเท้า หมายถึง สิ่งที่มีลักษณะแข็ง อย่างเขาสัตว์อยู่ที่ปลายนิ้วนะคะสำหรับป้องกันส่วนของปลายนิ้วเท้า อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เธอไปให้ช่างเสริมสวยทำเล็บเท้าให้ทุกวันหยุด เลี้ยงดู ลอเอียเลียเลียงอเลียงเลียงไม้โทเลี้ยง ดออูดู เลี้ยงดู เลี้ยงดูหมายถึง เอาใจใส่ บำรุง ด้วยอาหารการกิน เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ พ่อกับแม่ เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี แล้วก็ ลอแอแล แลวอแล้ว แล้วไม้โทแล้ว กออะเกาะ เกาะไม้โทก็ แล้วก็ แล้วก็เป็นคำเชื่อมสำหรับต่อความแสดงกริยาที่กระทำภายหลังนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ เมื่อแม่รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วก็ไปทำกับข้าวให้เรารับประทาน วันพระ วออะวะวะนอวัน พอรออะพระ วันพระ วันพระ เป็นวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา ในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์นะคะ ซึ่งในแต่ละเดือนจะมีวันพระอยู่สี่ครั้ง คือวันขึ้นห้า แปดค่ำ สิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ แล้วก็วันแรมสิบห้าค่ำค่ะ อย่างเช่นในภาพนั้นนี้นะคะ เราไปฟังธรรมเทศนาในวันพระ วาดเขียน วออาวาวาดาวาด ขอเอียเขียเขียนอเขียน วาดเขียน วาดเขียนหมายถึง วิชาที่ว่าด้วยการเขียนรูปต่างๆนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ นักเรียนเรียนวิชาวาดเขียน เมื่อไหร่ เสื้อจะเลอะกลับมาทันที ว่ายน้ำ วออาวาวายาวายวายไม้เอกว่าย นออำนำนำไม้โทน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำคือการเคลื่อนไปข้างหน้าโดยอาศัยกำลังแขนขา หรือครีบหางแหวกไปในแม่น้ำ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เด็กๆกำลังเรียนว่ายน้ำเพื่อป้องกัน การจมน้ำหรือช่วยเหลือตนเอง วาววับ วออาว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 วออะวะวะวอวับ วาววับ วาววับหมายถึง มีประกายแวววาว อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ แหวนวงนี้ มีประกายวาววับ วิ่งเล่น วออีวิวิงอวิงวิงไม้เอกวิ่ง ลอเอเลเลนอเลนเลนไม้เอกเล่น วิ่งเล่น วิ่งเล่นคือการเล่นกันอย่างครื้นเครง อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่ในสนามเด็กเล่น เวียนเทียน วอเอียเวีย เวียนอเวียน ทอเอียเทีย เทียนอเทียน เวียนเทียน เวียนเทียน คือการจุดเทียนถือเดินวงอ้อมไปทางขวา เพื่อเป็นการสักการะบูชา อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เราไปเวียนเทียน ในวันเข้าพรรษา สดชื่น สอโอโสโสดอสด ชออือชื่อ ชื่อนอชื่น ชื่นไม้เอกชื่น สดชื่น สดชื่นหมายถึง เบิกบานใจ กระปรี้กระเปร่า อากาศสดชื่น อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ อากาศสดชื่น ทำให้เขาหายใจสะดวก สดใส สอโอโสโสดอสด สอไอใส สดใส สดใสหมายถึง แจ่มใส ไม่ขุ่นมัว ท้องฟ้า สดใส ไม่มีเมฆหมอกบัง สนใจ สอโอโสโสนอสน จอไอใจ สนใจ สนใจคือการตั้งใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดเป็นพิเศษ เช่น เด็กๆกำลังสนใจหนังสือการ์ตูน ส้มตำ สอโอโสโสมอสม สมไม้โทส้ม ตออำตำ ส้มตำ ส้มตำหมายเป็นของกินชนิดหนึ่งนะคะ เอาผลไม้อย่างเช่นมะละกอมาตำผสมกับเครื่องปรุง ฉันชอบส้มตำปูปลาร้ามาก ส้มโอ สอโอโสโสมอสม สมไม้โทส้ม อโอโอ ส้มโอ ส้มโอ เป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับส้มนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ ส้มโอ มีเนื้อสีแดง สวนครัว สออัวสัว สัวนอสวน คอรออัวครัว สวนครัว สวนครัวหมายถึงบริเวณที่ปลูกพืชผักที่ใช้เป็นอาหารในครัวเรือน อย่างเช่น พริก มะเขือ ข่า ตะไคร้ หรือว่าโหระพาก็ได้นะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ แม่ปลูกผักสวนครัวไว้บริเวณหลังบ้าน สวยงาม สออัวสัว สัวยอสวย งออางา งามองาม สวยงาม สวยงาม หมายถึง งดงาม สละสลวย น่ารัก น่าเอ็นดู เจ้าหญิงสวยงามมาก สั่งสอน สออะสะสะงอสัง สั่งไม้เอกสั่ง สออสอสอนอสอน สั่งสอน สั่งสอนหมายถึง ชี้แจงให้เข้าใจและบอกให้ทำ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แม่กำลังสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี สิ่งของ สออิสิสิงอสิง สิ่งไม้เอกสิ่ง ขออขอ ของอของ สิ่งของ สิ่งของหมายถึงวัตถุต่างๆ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ สิ่งของที่ใช้ในห้องเรียนมีหลากหลายชนิด เช่น กระเป๋า ดินสอ สี กาว ยางลบ เป็นต้น สิงโต สออิสิ สิงอสิง ตอโอโต สิงโต สิงโต เป็นสัตว์ในนิยายจีน มีกำลังและดุร้ายมาก เป็นสัตว์พวกเดียวกับเสือนะคะ มีขนรอบคอ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ สิงโตกำลังคำรามอย่างดุร้าย กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณ Kru Por ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ